สวัสดีค่ะทุกท่าน ตามค่ะจาก Coastal Real Estate พัทยาค่ะ วันนี้ตามพาทุกท่านมาเยี่ยมชมบ้านนะคะ เป็นบ้านแฝดสองหลังคู่ค่ะ บนเนื้อที่ดิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางวานะคะ ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำค่ะ แล้วก็สระใหญ่อย่างที่ท่านเห็นเลยค่ะ ด้านขวามือของตามนะคะ ก็คือห่างทะเลค่ะ ระยะเนี้ยถึงทะเลประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะคะเดี๋ยวอันดับแรกตามจะพาไปชมด้านฝั่งนี้ก่อนนะคะ เป็นบ้านใหญ่สองชั้น ฝั่งนั้นเป็นบ้านบังกะโลค่ะ คือเจ้าของค่ะ เธอลูกๆเธอเริ่มโตแล้วเนาะ ก็อาจจะย้ายไปเรียนที่อื่นเธอเลยอยากจะส่งต่อบ้านหลังนี้ให้ค่ะ งั้นเดี๋ยวตามจะพาไปชมด้านในกันเลยค่ะ เชิญไปเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ด้านฝั่งขวามือที่เป็นบ้านสองชั้นนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนโรงจอดรถค่ะทุกท่าน ที่เนี่ยจะจอดได้สองคันนะคะ แล้วก็สามารถมี entrance ทะลุไปที่ห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องรับประทานอาหารได้เลยค่ะ และหากเดินมาทางซ้ายนะคะ ก็จะเป็นโซน terrace อาจจะไว้นั่งรับประทานอาหารทำกิจกรรมอะไรก็ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งโซนนี้ก็สามารถมองทะลุไปที่สระว่ายน้ำตรงกลางบ้านได้เลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่น ซึ่ง Indoor Outdoor สามารถ connect กันได้นะคะ ที่สำคัญจุดเด่นที่ตามรู้ก็คือว่าคือลมอ่ะจะโกรกดีมากเลยค่ะ จากฝั่งทะเลมาที่บ้านเรานะคะ แล้วก็ อยู่ตรงนี้เราก็สามารถ connect กับทางนู้นได้นะคะ บ้านแฝดอีกหลังหนึ่ง แล้วก็สระว่ายน้ำก็น่าว่ายมากเลยค่ะทุกท่าน ก็คือแดดร้อนๆ แล้วก็ลงสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำมีขนาดใหญ่มากด้วยนะคะ มีขนาดถึง ห้าคูณสิบเอ็ด เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีโซนให้เด็กเล่นด้วยนะคะ มีโซนตื้นโซนลึกค่ะ ในโซนห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ ก็คือมีขนาดกว้างขวาง อ่า อย่างที่ท่านได้เห็นเนาะ คือ แล้วก็สามารถเติมโซฟาเติมอะไรเพิ่มเติมได้นะคะ พอดีเจ้าของอะค่ะ เธอ อ่า มีลูกน้อยมาก่อนเนาะ ก็จะมีของเด็กเล็กบางส่วนยังเหลือไว้อยู่นะคะ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำไว้สำหรับรับแขกค่ะ มีห้องเก็บของใต้บันไดฝั่งนี้นะคะ แล้วก็หากเดินทะลุเข้าไปด้านในนะคะ จะเป็นโซนห้องรับประทานอาหาร ซึ่งสามารถ connect กับโรงจอดรถได้นะคะ เวลาซื้อกับข้าวซื้ออะไรก็หิ้วเข้ามาได้เลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวตามจะพาไปชมด้านบนนะคะ ด้านบนจะเป็นสามห้องนอนนะคะ อ่า แล้วเนี่ยตามเดินมาถึงชั้นสองของบ้านหลังใหญ่นะคะ ที่เป็นบ้านสองชั้น พอเดินเข้ามาก็จะมีห้องโถงตรงกลาง ด้านหน้าของตามเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ ชั้นสองจะมีสามห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ ซ้ายมือจะเป็นห้องนอน เหมือนอันนี้ห้องเล็กสุด อันนี้ห้องใหญ่อันกลางค่ะ ซึ่งทั้งสองห้องก็จะมีตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีเตียงนอนมีแอร์แล้วเรียบร้อย ค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ก็คือด้านขวามือค่ะ จะเป็นทั้ง wing เลยนะคะ ก็จะเป็น Master Bedroom ห้องนี้มีความพิเศษคือห้องกว้างขวางที่สุด แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าใหญ่นะคะ ระเบียงกว้างค่ะ แล้วก็มีสระอ่า sorry ค่ะ มี มีห้องน้ำส่วนตัวเนาะ ที่มีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ แล้วโซนนี้จะเป็นโซนบังกะโลนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียว เหมาะกับใครหากจะทำเป็นนี้เป็นโฮมออฟฟิศหรือว่าจะทำเป็นห้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้จอดรถได้หนึ่งคัน มีประตูแยกสองฝั่งเป็นประตูรีโมทนะคะ ทั้งหมดหลังนี้จอดได้สามคันในตัวบ้านค่ะ หากเดินเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเป็นโซนเหมือนห้องรับแขกเนาะ แต่ณตอนนี้เจ้าของเขาทำไว้เป็นห้องคุณพ่อทำงานคุณลูกเป็น study room นะคะ อ่าแต่ว่าเราจะทำเป็นเหมือนกับเป็นที่พักอาศัยก็ได้เช่นกันค่ะ หลังนี้ห้องครัวจะใหญ่กว่าหลังนู้นนะคะ แล้วก็ฝั่งทางนี้จะเป็นห้องเหมือนคล้ายๆห้องนั่งเล่นที่สองค่ะ แล้วก็จะมีห้องนอนสองห้องนอน มีสองห้องน้ำค่ะ โดยที่มีหนึ่งห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวนะคะ มีแอร์พร้อมแล้วเรียบร้อย หากเดินทะลุมาด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนก็คือถือว่ากว้างมากนะคะ ตรงนี้เป็นห้องครัวเนาะ แล้วก็ทะลุมาด้านหลังก็จะมีหลังคาคลุมแล้วเรียบร้อย จุดเด่นของหลังนี้ก็คือจะมีห้องเก็บของค่ะทุกท่าน ห้องเก็บของทางด้านข้างนะคะ มีหลังคาคลุมแล้วเรียบร้อยค่ะ มีความกว้างประมาณเกือบสองเมตรนะคะ แล้วก็ความยาวประมาณสิบห้าเมตรเลยค่ะ จากหน้าบ้านถึงหลังบ้าน เผื่อใครจะไว้เก็บแบบ จักรยานเอ่ย ไม่ว่าจะเป็น หรือว่า surfboard หรืออะไรก็คือสามารถเก็บตรงนี้ได้เลยค่ะ เป็นยังไงคะทุกท่าน หลังจากรับชมแล้วมีใครสนใจไหมเอ่ย ตามบอกเลยว่าหลังเนี้ยสุดคุ้มหากท่านเป็นครอบครัวใหญ่เนาะ เพราะว่าสระว่ายน้ำกว้างมีสองหลัง คือเหมือนกับเหมาะกับหลาย generation น่ะนะคะ แล้วก็หากใครสนใจราคาตามทิ้งไว้ที่ใต้คำอธิบายวิดีโอนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่อง Coastal เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานำทุกท่านไปดูบ้านสวยๆในพัทยาค่ะ แล้วยังไงพบกันวิดีโอหน้านะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ